สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาดูการต่อสู้กับโจรสลัดหัวส้มนะครับ โจรสลัดผู้ไร้ความปราณีในการขโมยช็อกโกแลตนะครับ โอ้ผมเสียเรือทั้งสองลำ แต่เป็นเขาเป็นเรือเลเวลเก้าสิบนะครับ ยิงปืนใหญ่ทีเดียวเราลดไปมากกว่าครึ่งหลอด <laughs> บางทีก็ครึ่งหลอดเลย แต่ว่าของที่ได้อย่างเนี้ยค่านี่เราเสียเรือไปเนี่ยเดี๋ยวนะเอ่อตัวชื่อเสียงเฟรมนี่ได้ตั้ง สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ส่วนของรางวัลเนี่ยจดหมายรัก love letter นี่ได้ gold certificate เลยนะครับ ใบละสองร้อยล้านเนี่ยดีนะ ก็จะได้ระดับ superior นะครับไอตั๋วระดับ superior แล้วก็ชิ้นส่วนเรือระดับ ยี่สิบเอ็ด เลย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูแผนที่ใหญ่นะครับนี่พลัง เก้าแสน อยู่ เก้าแสนสามหมื่นหกพัน อยู่ เรือระดับ ยี่สิบ มาสู้กับเขานะครับ ครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าเป็นชั่วโมงที่ชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงผมไม่แน่ใจนะ ผมลองมาดู ผมมาสู้ตอนตอนเช้าดู จะเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ที่เจอโจรสลัดไร้ความปราณีเลเวลสูงๆ และให้ของดีๆเนี่ยสิบโมงเช้าแล้วก็สี่โมงเย็นแล้วก็สองทุ่มนะครับสี่ช่วงเวลา เรามาดูแผนที่ดู อ่า นี่ เยอะแยะเลยโจรสลัดหัวส้มนี่เราเรือระดับสิบสามอืมต้องมาหาดูนะครับ มีเรือระดับอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมสู้ระดับยี่สิบเออนี่แหละเรือเรือยี่สิบจะอยู่ไปในแม่น้ำอะไรเนี่ย ข้างไปข้างในเนี่ยยี่สิบยี่สิบยี่สิบเลยเออเรือยี่สิบอยู่ข้างในเลยนะครับ อยู่ในแม่น้ำเนี่ยยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย ระดับยี่สิบเอ็ดเลยของที่อ่าสามารถได้เกรดยี่สิบสองได้เลยนะครับ เกรดยี่สิบสองผมยังไม่มีเลยเนี่ยอ่าแต่มันไม่มีตัวนี้ละ แสดงว่าผมอยู่ในช่วงเวลาที่หมดเวลาแล้วเหรอยี่สิบสองอ่าโอเค มันจะมีอีกช่องนึงนะครับ ที่จะบอกว่าให้ของอะไรไปบ้าง อืมโจรสลัดไร้ความปราณี <laughs> นี่ไงเอ่อไม่มีไม่มี certificate มาให้นะ หมดหมดเวลาแล้วชั่วโมงเดียวครับสรุป สู้โจรสลัดไร้ความปราณี <laughs> เลเวลสูงสูงชั่วโมงหนึ่งนะครับมามาทำด้วยตัวเองดูก็รู้เลยว่าเออเป็นยังไง อ่าโอเคนะครับ ออกมา สู้กันในแคริบเบียนนี่แหละ แล้วก็ ถ้าเราจะแลกช็อกโกแลตนอกจากที่มีหมู่บ้านชิโคโย แลกนี่ มีหมดแล้วนี่กากบาทไปแล้วนะครับ มีคนแลกกันจนหมดเลยเนี่ย แลกจนหมดก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไปแลกไม่ได้นะ ขึ้นกากบาทแล้ว แลกกันเยอะเกินแล้วหมู่บ้าน โคเฮล่าเนี่ยแลกยังแลกได้ไหม ยังยังแลกได้นะครับ นี่หมู่บ้านนี้ยังแลกได้อยู่ อืม แล้วก็ขึ้นอ่า ไม่ไม่มีอะไรนะ แต่เราต้องทำความสัมพันธ์เป็นทัศน์ กับหมู่บ้านนะครับ อ่ามาเห็นภาพชัดว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็มาเล่นในชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ